เหรอครับลุง
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
เออจีเล็กอยู่ครับลุง
อยู่จีเด็กที่ไหน
ตรงใกล้ๆเรเบลล่าครับลุงให้ผมไปหาไหมครับลุง
ใกล้ๆอยู่สอนอมาดิ
ครับได้ได้
อะไรมือให้ตำรวจไล่เหรอไอ้แท็ก
ครับพี่
มีค่าจ้างไหม20,000เดี๋ยวเอารถตำรวจมาไล่ให้แท็ก
เท่าไหร่นะครับลุง
20,000 20,000
ครับได้ลุงเรื่องอะไรครับ
387 387ตำรวจขอยืมรถคันหนึ่งครับตำรวจ ขอยืมรถคันหนึ่งเปิดรถให้หน่อยครับ
ดูคติครับดูคติ
เปิดให้หน่อยครับ พร้อมยัง มึงจะหนียังไงอะแท็ก กูถามมึงจริงเนี่ยกูขับแบบว่าเนี่ยชะลอให้มึงด้วยเนี่ยอะ เนี่ยอะ เนี่ย กูขับชะลอให้มึงด้วยนะมึงจะมุดอะไรก็มุดไปเถอะอะกูให้มึงไปก่อนเลยด้วยซ้ำเนี่ยอะ เนี่ยอะ อะ เนี่ยอะ เนี่ยเอา ไปเลยอะแท็กอะให้ไปอะ
แรง
เอาความรู้สึกของกูนะเดี๋ยวกูจะบอกให้ความรู้สึกของกูอะกับไล่คันเนี้ย คือ พูดยากว่ะอะมึงลองไปขับรถตำรวจก็ได้เดี๋ยวกูขับให้มึงดูก็ได้ อ่ะรถบัส เอาง่ายแท็กกูเหยียบคันนั้นประมาณ 50% อะ
ตัวออกเพราะรถผมช้ามาก
ใช่ช้าขี้เกียจแล้วเลี้ยวเลี้ยวยังไงก็ตามทันรถมึงปัดอะ
จริงครับ
เออ มึง
ไม่เป็นไรผมได้มาถูกด้วยแหละแล้วผมแจ้งพระเจ้า
เออกูเข้าใจแต่ว่ามึงต้องไปบอกเขาให้เขาแก้ไอ้สัตว์
ได้ครับ
ก่อนครับมาเลย เย้พี่หลอดอุ้ย
คือ อย่างนี้ครับหมอเป็นหน่วยงานถูกต้องไหมครับ แต่หมอก็ต้องขับรถให้มันถูกต้องตามกฎหมายต่อให้เป็นหน่วยงานด้วยกันผมก็ต้องปรับคุณหมอนะครับ
อ๋อครับ มีกล่องซ่อมขายไหมครับตำรวจ
ผมไม่อยากได้กล่องซ่อมครับเอาเป็นอ่ะผมให้เลือก5,000กับวิดพื้น50ทีหมอเลือกเอาเลยครับว่าจะเอาอะไร เพราะเป็นหน่วยงานเนี่ยผมข้ามไม่ได้จริงๆอ่ะ387ครับ
อ่า เอาวิดพื้นครับ
วิดพื้น50ครั้งเอาตรงนี้เลยครับ เสียงดังๆฟังให้ชัดครับ ถ้าพูดไม่ชัดวิดใหม่
มี มีท่าไหมครับท่า
หาเลยครับ
ผมโดนสั่งวิดพื้นครับแป๊บนึง
เอาก็ได้วิ่งรอบเสานี้ก็ได้ครับป่ะเสานี้ อ่ะเสานี้ได้หมอ
เป็นซิทอัพแทนได้ไหมครับ
ไม่เป็นไรครับวิ่งรอบเสา50รอบก็ได้ครับเริ่มเลยครับเนี่ยเสาเนี้ย นับดังๆฟังให้ชัดด้วยครับ
หนึ่ง สอง สาม วิ่งวิ่งด้วยกันไหมครับสี่
ไม่เป็นไรครับเชิญเลยครับ
ห้า หก เจ็ดเฮ้ยเหนื่อยเหมือนกันนะครับเนี่ยแปด
สู้ๆครับ
10
ต้องลงโทษครับ ทำผิดจราจรครับ
12 14 16
เอาแค่นี้พอแล้วครับตักเตือนเฉยๆครับไม่เป็นไรครับ
อ๋อโอเคครับไม่ปรับใช่ไหมครับ
ครับเปิดไซเรนด้วยนะเวลาขับอ่ะรู้ว่ารีบเราไปช่วยเหลือคนแต่ว่าต้องเปิดไซเรนให้ประชาชนคนอื่นเขาระวังรถเราด้วยนะ
ได้ครับ
เกิดอุบัติเหตุขึ้นมันไม่คุ้มนะ
มี มีกล่องซ่อมขายไหมครับ
ไม่มีครับ หน้าผมไม่เหมือนคนขายของซ่อมแน่นอนครับ
อ่ะ ตำรวจต้องพกกล่องซ่อมด้วยนะครับนี่ก็เป็นกฎเหมือนกัน
ใครกดข้อไหนครับกดข้อไหนครับ
เพราะว่า เพราะว่าเพราะว่าเวลา
มานี่ อ่าตำรวจครับ ตำรวจเนี่ยตามกฎคือก็ต้องถือกล่องซ่อมเหรอครับต้องใช้กล่องซ่อมเหรอ
ใช่ครับ ติดไว้ก็ดีครับเผื่อ
มีกฎไหมมี
ไม่ใช่ครับ
รถซ่อมไม่มีครับไม่มี
กฎไหม
เวลาถ้าเราไปชนเขาแล้วเขา
ไม่มี
มา หมิ่นประมาทเจ้าหน้าที่
ไม่ใช่ครับก็คือถ้าสมมติว่าเราไปชนเขาแล้วเราแบบไปขอกล่องเขามาขอกล่องซ่อมเราถ้าเราไม่มีครับเขาก็จะบ่นเราไงครับ
แต่ว่าผมขับถูกเลนตลอดครับผมไม่มีทางที่ผมจะพลาดแน่นอน
เขาจะ
งั้นไปเลยหมอไปสอนอกันเถอะ
อ่ะ หมอต้องไปรับเคสนะครับ
ไม่เป็นไรครับ ผิดกฎหมายครับ
โอ้อ๋อครับครับ เฮ้ยแต่ป้ายทะเบียนสวยนะครับเนี่ย
ของทาโก้ไงครับ777
อ๋อ
เอางี้5,000กลับไปส่ง
ไม่ใช่ครับผมก็พูดให้ตำรวจไง
5,000กลับไปส่ง ยัดกระใส่กระเป๋าผมมา
ตำรวจลองคิดก่อนถ้าสมมติตำรวจขับไปชนเขา แล้วเขามาขอกล่องซ่อมเงี้ยแล้วตำรวจไม่มีให้อย่างเงี้ยเขาก็จะเชิงตำรวจเนี่ยครับ เขาก็จะบอกว่าเอ้ยเป็นตำรวจยังไงไม่พกกล่องซ่อมเนี่ยนะครับถูกไหมครับอันนี้ เพราะว่าผมก็เคยเจอครับแล้วผมไปขอเขาบอกว่าไม่มีกล่องซ่อมครับซ่อมเองเลย แล้วเขาก็แล้ว ผมก็เลยบอกว่าอ้าวตำรวจทำไมไม่พกบ้าง เจนครับเจน
อะไรนะ
เราเป็นหน่วยงานด้วยกันเราต้องคุยกันได้สิครับอันนี้
อะไรนะ พูดอีกครั้งหนึ่ง หน่วยงานอะไร
อ๋อ
หน่วยงานอะไรใครพวกกันดูด้วยว่าใครใหญ่
เราเป็นสวัสดิการ
ดูด้วยว่าหน่วยงานไหนใหญ่กว่าพูดอีกทีหนึ่ง
เรา เป็นราชการเหมือนกันนะครับราชการ
เหมือนกันตรงไหน คุณเป็นหมอผมเป็นตำรวจ
ก็ใช่เอา
เหมือนกันยังไง เฮ้ ให้พูดอีกทีหนึ่ง
เจ็บครับเจ็บเจ็บเจ็บครับ
ให้พูดอีกทีหนึ่ง
เอ๊ะ
ต่อไปนี้
แต่ ต่อไปนี้
ยังพูดไม่ฟังต้องเอาไม้ตี เพื่อให้เข็ด
ผมฟังอยู่ครับผมฟังอยู่ครับเอาผมเลื่อนจอไม่ได้
ไม้หน้าสาม เอายังไง เราจะไปเข้าคุกหรือว่ายังไง
ทำไมผมเลื่อนจอไม่ได้อ่ะคุณตำรวจ
หรือจะคุยตรงนี้จบ คุณโดนล็อกมือคุณ
เราคุยกันได้นะครับผมว่าเราคุยกันได้
จะล็อกหัวได้ไงเรา
เราเป็นหน่วยงานเดียวกันผมว่าเราต้องคุยกันได้นะอันนี้
มันคุยกันได้ที่ไหนเรา
มา แต่นะครับผมจะสลบแล้ว
เอายังไง5,000เรื่องเงียบ แค่นั้นแหละผมกำลังลำบากผมกำลังติดการพนันผมต้องเอาเงินไปเล่นการพนัน
ตำรวจจะมาเก็บตังค์หมอได้ไงครับหมอก็ชุบให้ตำรวจนะเวลาตำรวจไฟอ่ะ
นกซุนกับบ้านชัวเจ็ดหน่อยครับวอเจ็ดนะครับ
อันนั้นก็เรื่องของคุณอันนั้นหน้าที่ของคุณถูกต้องไหม
หมอก็ชุบฟรีนะครับ ถูกครับ
อ่ะถูกต้องคุณจะละเลยหน้าที่ของคุณได้ไง
ตำรวจมาปรับหมอทำไมครับเนี่ยหมอก็ต้องรีบนะครับ
เอ้าก็คุณทำผิดไงผมก็ต้องปรับหมอไงคุณทำผิดไง
<laughs> ตะกี้หมอก็ขับเลนขวานะรถมันดิฟออกไปหน่อยนะครับตะกี้
ไม่ได้เลนขวาคุณสวนทางสายตาเจ้าหน้าที่ครับเอาไงสายตาคุณกับสายตาผมวัดกันไหมล่ะ
แต่ ผมว่าผมก็กล้องหน้ารถผมก็ดีนะครับผมก็เติมแบตตลอด
ผมก็เติมเหมือนกันเอาไง จ่ายจบ
ก็ ผมขับถูกเลนนะครับ
เดี๋ยวจะเสียเวลากันคุณก็ไปคุยในคุกเลยละกันถ้าอย่างนั้น
อย่าพึ่งครับอย่าพึ่งอย่าพึ่งผมว่าเราคุยกันได้ครับเราคุยกันได้
อ่ะยังไง อ่ะ
เท่าไหร่นะครับ
5,000ครับ
นะเดี๋ยวผมโอนให้ครับ
โอเคเยี่ยมยอด อ่ะโอนมาก่อน387
ผมขยับตัวไม่ได้เลยครับตอนนี้ เหมือน
อ๋อโดนล็อกอยู่แป๊บนึง อ่ะ387ได้ยัง
ไม่ได้ครับไม่ได้ต้องปล่อยผมก่อน กระเป๋าอะไรครับ
387ครับ เฮ้ยเดี๋ยวพึ่ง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 กดเงินสดดีกว่าเอาเงินสด
ครับ เงินสด
ใช่ มา ขึ้นรถมา ขึ้นรถมา
เงินสดเหรอครับให้เงินสดตรงนี้ก็ได้ครับนี่
ใช่เงินสด มา อ่ะอันนี้500ครับ
อ้าย
เอาไง
เอาเมื่อกี้ผมลืมศูนย์ครับเมื่อกี้ลืมศูนย์
อ่าจ่ายมา
ครับแป๊บนึงนะครับ
ปืนผมไม่มีตานะบอกไว้ก่อน
ได้ครับผมไม่ผิดตำรวจอยู่แล้วหรอก
ถ้าอีกรอบหนึ่งผมจะเจลเข้าคุก
ไม่ผมไม่ผิดตำรวจอยู่แล้วมันขาดศูนย์อีกตัวนึงครับพอดีตะกี้
ยังไง
ไม่ใช่ครับก็มันขาดศูนย์ไงผมก็เลยติดอีกตัวนึง ถูกไหมครับเนี่ย
งั้น
ผมก็ไม่ได้ผิดนะครับนี่ผม
งั้นก็ไม่ต้องคุยกันแล้วไอ้หมอเวร
เอา เอาไม่ อันนี้ตำรวจด่านะครับเนี่ย
เดี๋ยวผม
อันนี้เป็นการใช้วาจาที่ผิดนะครับผิดกฎหมายต้องโดนโทษวินัยนะครับหมอ
งั้นผมจะไปประจานเลยครับผมจะประจาน
อันนี้หมอก็โดนกันเยอะครับอันนี้
เอาหมอไปประจาน
ไม่ได้ครับคุณตำรวจ คุณตำรวจผมอายหมอสิคะเดี๋ยวเขาด่าผม
งั้นไปประจานต่อหน้าผู้หญิงทุกคนเลย
ว้าคุณตำรวจไม่เอา
ไปประจานต่อหน้าโรงพยาบาลแล้วก็ต่อหน้าผู้หญิง
เดี๋ยวพี่ผู้ชายเขาจะด่าผมครับคุณหมอเอ้ยคุณตำรวจ
ว่าเราทำอะไรไว้ เอาไง จะจ่ายไหม เดี๋ยวไปพาไปหาตู้ใกล้
ก็ผมจ่ายไปแล้วก็ผมจ่ายไป500แล้วก็อีก10เนี่ยครับมันก็เป็น5,000
ๆตู้อยู่นี่ กดเงินซะอ่าได้เล่น เอาไอ้เหี้ยหายไปไหนวะ สัตว์ ชิบหาย คุณหมอผู้ชายครับ
ครับว่าไงครับ
เมื่อกี้นี้คนนั้นเขาหายไปไหนไม่รู้คนที่ขับรถคันเนี้ยแต่ประเด็นเลยคือเขาชนตำรวจแล้วเขาไม่ได้เขาไปติดเงินคนอื่นไว้5,000หมอต้องจ่ายมาแทนก่อนนะครับ
ฮะ
สามแปด
มันเสียค่าปรับอะไรบ้างครับ5,000
สามแปดเจ็ด โดนค่าหมิ่นประมาทแล้วก็ขับรถเร็วแล้วก็ย้อนสอน แล้วก็
ครับผม
จับตูดผมครับ
ฮะ
387ครับ
มันมีค่าไอสุดท้ายนี่คือมันมีค่าด้วยเหรอครับ
แต่อ่างผมอันนี้ผมคิดเองครับ
โอ้โห
387 387ครับมันจะได้จบเรื่องครับมันจะได้ไม่เกิดเหตุการณ์อะไรที่รุนแรงขึ้น387ครับ5,000ครับไปเก็บกับคนนั้นนะเขาหายไปไหนไม่รู้มันอยู่ในซอยตะกี้เนี้ย
ลดราคาหน่อยได้ไหมครับ
อ่า4,000ก็ได้ครับ4,000กันเองก็ได้ครับถือว่าเป็นหมอคนดีคนนี้387ครับ ขอบคุณครับคุณหมอมีอะไรช่วยเหลือบอกได้เลยนะครับ
นี่ครับนี่ครับ ได้ครับได้ได้ได้
ทีโร
ครับลุง
เลขอะไร
472ครับ
แล้วก็รถ มานี่ดิ ขายรถคันนี้
สิบ
ขาย บังให้หน่อย10ไม่รู้ว่าคันไหนวะเอาไปดูแล้วนะ รถสี่อ่ะ
ได้ครับ
คันนึง
รถกบเหรอครับ
ใช่มันมีมอไซค์กูคันหนึ่งด้วยนะขายรถกบให้บัง12 ล้านแล้วก็หนี้กูกับบังหายกัน
โอเคครับได้ครับ
เรื่องของโจรฝากบอกด้วย
แล้ว ส่วนถ้าผมไม่เห็นลุงในบ่อนนี้ผมแทงได้ไหมครับ
อ่ามึง
เดี๋ยวผมเองครับผมโอเคครับตามนี้ครับลุงขอบคุณมากครับผมไปละ
มึง มึงมึงบอก JK เลยมึงบอก JK ถ้าเจอในบอร์ดฆ่ากูทิ้งได้เลย
ครับเดี๋ยวผมเองครับลุง
โอเค อันนี้ไม่ทำงานกันหรอครับเนี่ย อันนี้ว่างเหรอครับ
ต้องถามลุงว่าลุงอยู่ตำรวจมาลุงเห็นเคสไหม
ไม่เห็นครับแต่ว่าผมก็ทำงานนะ
ทำอะไรครับ
เคส เนี่ยเคสได้หมดแล้วครับ
ไม่
เคส
ไม่ผมก็ไปทำงานแบบไปคุยกับประชาชนหรือว่าไปสัมพันธ์อันไม่ดีต่อกันหน่อยก็ยังดีนะครับเราไม่จำเป็นต้องรอเคสในการไอ้นี่อย่างเดียวนะก็คือแบบไปขับรถเล่นไปคุยกับหมอไปยืนกับหมออะไรไว้ก็ได้นะครับยังดีกว่ายืนตรงนี้อ่ะ ผมว่า
ไปยืนกับหมอแล้วเขาชอบบ่นว่าตำรวจชอบมายืนหน้าโรงพยาบาลนะครับ
นะครับ
แต่ใครบ่นครับ
เขาจะ
หมอครับหมอ
เดี๋ยวผมจัดให้เปิดรถให้หน่อยได้ไหมครับ ขอหมอยศใหญ่หน่อยครับ
นะครับ ไม่ใช่ผมไม่เคยแอลสาวไม่มีอ่ะ
ขอหมอยศใหญ่หน่อยครับ
ว่าไงครับ เก็บลำโพงก่อนเลย ว่า ว่าไงครับตำรวจว่าไงครับ
ปิดเพลงหน่อยได้ไหมครับ
ทางนี้หน่อยครับตำรวจ ตำรวจเสียงดังมากเลยครับทางนี้หน่อยครับ
ผมไปไม่ได้ครับกำลังแดนอยู่
อะไรนะ อ๋อโอเค
ขอแดนด้วยครับ
คืออย่างนี้ครับ หมอขึ้นรถมาก็ได้
นี่ครับตำรวจทางนี้ครับตำรวจ
หมอขึ้นรถมาก็ได้
ครับว่าไง
คือเมื่อกี้เนี่ยผมไปติตำรวจมาครับเพราะตำรวจเขาชอบยืนอยู่หน้า สอนอแบบไม่ได้ทำอะไรเลยอะไรประมาณเนี้ย ผมก็เลยถามว่าทำไมไม่ไปยืนกับหมอไปยืนอะไรบ้างเขาบอกว่าหมอมาบ่นเขาว่าตำรวจไปยืนอะไรอย่างเงี้ยแล้วหมอชอบบ่นเขา
อ่าครับผม
คือตอนนี้มันไม่มีเคสอะไรไงผมก็เลยอยากให้ตำรวจมายืนแถวหน้าโรงพยาบาลเพื่อมาคุยกับประชาชนบ้างหรือว่าตรวจสอบ
ครับ
สิ่งที่มันอะไรไม่ดีบ้างเผื่อมีความรุนแรงอะไรประมาณเนี้ย
อ่าครับ
อืม แค่นั้นเอง
แต่ฝั่งหมอก็เคยโดนตำรวจบ่นนะครับหมอไปหน้าสนแล้วตำรวจก็บ่นใส่หมอเหมือนกันนะหมอก็เลยไม่ค่อยกล้าไปหน้าสนเท่าไหร่แล้ว
เอาเหรอ
ใช่ครับ
งั้นต่อไปนี้เอางี้ดีกว่าตัดประเด็นออกไปเลยใครจะบ่นกันไม่รู้แต่สุดท้ายแล้วอ่ะผมเป็นคนบอกถ้าเงี้ย ถ้าเกิดเรื่องอะไรขึ้นถ้ามีคนมาบ่นอีกให้มาแจ้งผมได้ไหมครับต่อไปนี้หมอก็ไปยืนหน้าตำรวจได้ตำรวจก็ไปยืนหน้าหมอได้เหมือนกันครับ โอเคไหม
ได้ครับได้ครับตำรวจเบอร์อะไรครับเนี่ย
อ่า869615ครับ พลตำรวจโทแม็กครับ
พลตำรวจโทมันมียศนี้ด้วยเหรอครับ
มีครับ
อ๋อ โอเคครับผมทักไปติดนะครับตำรวจ
ครับผม
โอเคขอบคุณมากครับเดี๋ยวมีอะไรจะแจ้งไปครับขอบคุณครับ
You're listening to DJ PP.
ไอ้เหี้ยมึงดูของในสอนอดิถ้ากูขโมยไปได้สักชิ้นหนึ่งนั้นเนี่ยเงินแดง10 ล้านเนี่ยไอ้เหี้ย rate เท่าไหร่ rate 3ผมก็มี30 ล้านไอ้เหี้ย สัตว์ดูดิ เงินจากการปล้นเนี่ย เกาะ2,000 ตัว ไอ้สัตว์ ดูยาชุบดิ เหี้ยอย่างรวย หวานเจี๊ยบอะ
ครับลุง
ว่าไงชิโร่
ไอ้รถสีนี่ให้ขาย12 ล้านใช่ไหมครับ
ไม่ขายบางอ่ะ12 ล้านแล้วก็บอกบางปลดหนี้กล่องจูนให้กูด้วย2 กล่อง
อ๋อก็คือ
หรือถ้ามึงขายแต่ถ้ามึงขายได้18 ล้านหรือ20 ล้านก็ดีนะมึงลองโพสต์ขายดิมันไม่ได้จูนอ่ะ
ครับได้
ไม่รู้มันขายได้เท่าไหร่อ่ะ
อ๋อได้ครับได้ครับ ครับลุง
โอเค